สวัสดีครับ กู๊ดคาร์ เซ็นเตอร์นะครับ เย็นนี้เรามีกระบะสุดหล่อมารีวิวให้ชมนะครับ กับ Ford Ranger สองจุดสอง Open Cab Highlander ปี สองพันสิบเจ็ด หล่อๆนะฮะ ชุดแต่งมาเต็มนะฮะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง เราเปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อยนะฮะ ติดซุ้มล้อ สติกเกอร์แต่ง คันนี้คุ้มเลยกันชนเหล็กหน้าหลังนะครับ roll bar ด้านบนอีก เฉพาะของแต่ง กันชนหน้าหลัง roll bar นี้ก็ต้องมี สามหมื่น กว่าแล้วนะฮะ ยังไม่รวม ล้อแม็กยางใหม่ ซุ้มล้อสติกเกอร์ที่เราแต่งให้ หล่อพร้อมใช้เลยฮะ รถสีเทานะครับ สีเต็มเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพามาดูด้านในกันฮะ ด้านในคันนี้สะอาดมากครับ เบาะผมตีให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถใช้คนเดียว เบาะไม่โทรมเลยครับ สวยจริงๆ ฝั่งคนนั่งก็ ไม่ขาดไม่แตก คันนี้ แอร์แบ็กคู่หน้านะฮะ ก็จะมีเครื่องเสียง เล่น ยู เอส บี ได้นะครับ เป็น Air Manual เกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีด ตัวนี้ก็ ช่องวางแก้วนะ แอร์แบ็กพวงมาลัย เลขไมล์วิ่งไม่เยอะนะฮะ คันนี้วิ่งแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน โล เลขไมล์แท้ๆเลยฮะ กระจกปรับ ไฟฟ้า เดี๋ยวมาดูในส่วนแคป ด้านหลังนี่แทบไม่มีคนนั่ง ไม่โทรม หลังคาสวยมาก เจ้าของรักษาดีสุดๆ ดูด้านหลังกันฮะ ด้านท้ายนี่หล่อเลย กันชนเหล็กนะครับ ตัวนี้ยกสองนิ้วนะฮะ ยกสองนิ้ว อ่า ก็รอกำลังพอดีครับ สูงขึ้นกว่าสเปคเดิมนิดนึง ตัวนี้โลบาเหล็ก มีช่องวางของด้านหลังพร้อมกับ ผ้าใบปิดกระบะ กันฝนได้ เดี๋ยวเรามาดูยางกันฮะ ยางคันนี้ ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ เคนจูสองอ่ะนะ สียังติดอยู่เลย ยางปียี่สิบสามเลยครับ ปีนี้เลย ดอกเต็มเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้อีก สองสาม ปีสบายๆครับ คุ้มเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันฮะ คันนี้มีกุญแจสองดอกนะครับ ตัวนี้สัญลักษณ์ สองจุดสอง หก สปีดนะฮะ อ่าด้านหน้า ด้านหน้าก็แต่งมาเยอะเลย กันชนเหล็กนะชุดนี้ก็เป็นหมื่นแล้ว อ่าโลโก้แต่งฟอร์ดแดง แล้วก็มี ตัวครอบแต่งฝากระโปรงด้วยทำให้ดูหล่อขึ้นเยอะเลยครับ หน้าหล่อเหลาเอาเรื่องเลย มาดูเครื่องยนต์กันฮะ เครื่องยนต์นะครับ สองพันสองร้อย ซีซี ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า อันนี้ มีโช้คฝากระโปรงติดมาจากโรงงานเลยนะครับ รถเดิมเลยน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับฝากระโปรงไม่เคยแกะอ่า แก้มไม่เคยแกะเลยนะฮะ เดิมจัดเลยคันนี้ เดิมทั้งหน้าทั้งหลังเลย เครื่องนิ่งเดินเรียบเงียบนะครับ รีแมปมาเล็กน้อยนะครับ แรงกว่าสเปคเดิมๆ หล่อพร้อมใช้ มาดูฝั่งนี้กัน ตู้สวยครับ เบาะฝั่งนี้ต้องบอกโอ้โหแทบไม่มีคนนั่ง สภาพนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย แน่นมาก ครับ สองสามคนนั่งได้ครับแคป อเนกประสงค์บรรทุกก็ได้ นั่งก็ได้ สำหรับคนอยากได้แคปนะครับ บรรทุกได้ก็คันนี้เลยเหมาะสุดๆท่านใดมองหากระบะสุดหล่อนะครับลองดูคันนี้เป็นตัวเลือก Ford Ranger Open Cab นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว เอ็กซ์ แอล Plus ปี สองพันสิบเจ็ด ของแต่งที่เห็นนี่มูลค่า ไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด หมื่นนะฮะ คุ้มมาก เราเสนอขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถอยู่ติดการไฟฟ้าอำเภอวังทองด้านซ้ายมือนะครับสนใจโทร ศูนย์ แปด สาม สอง หก ห้า หก สี่ หก ห้า ได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ